ที่เพื่อนเพื่อนเห็นนี่ก็คือเหมงพร้าวหรือว่ากะลามะพร้าวอ่อนค่ะ วันนี้แอนจะมาบอกเคล็ดลับการทำเหมงพร้าวให้สีสวยไม่ดำ ได้สูตรนี้ไปบอกเลยว่าเอาไปแกงจะได้แกงแบบสีสวยๆร่อยๆแน่นอนเปล่าพันห้าร้อยมิลลิลิตรต่อน้ำส้มสายชูสามช้อนโต๊ะก็เกลือหนึ่งช้อนชาคนให้ละลายเข้ากันจากนั้นก็มาทำเหมงพร้าวกันค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเห็นเนื้อด้านในนี่ก็คือเหมงพร้าวหรือว่ากะลามะพร้าวอ่อนค่ะ
น้ำ และ จาก ที่
ให้เพื่อนเพื่อนใช้ช้อนควานเนื้อเหมงพร้าวออกมาแบบนี้ แล้วก็นำไปแช่น้ำที่เราเตรียมไว้ค่ะแช่ทั้งหมดสิบนาทีต้องล้างน้ำเปล่านะคะ
นี้ ไม่
ให้เพื่อนๆนำเนื้อเหมงพร้าวมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ได้เลยพอหั่นเสร็จแล้วก็นำไปแช่น้ำไว้เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆแช่น้ำที่ผสมน้ำส้มสายชูกับเกลืออีกครั้งอีกประมาณสิบนาทีเหมือนกันค่ะ แล้วก็นำเนื้อเหมงพร้าวไปต้มให้สุกเลยค่ะใช้เวลาในการต้มประมาณ
ใช้
สามถึงห้า นาทีเพื่อนๆเห็นสีเหมงพร้าวไหมคะสีไม่คล้ำยังสวยอยู่เลยค่ะเหมงพร้าวสุกดีก็ใช้กระชอนตักผักนอกไว้ในน้ำเย็นสามนาทีแค่นี้ก็จะได้เนื้อเหมงพร้าวแบบสีสวยไม่ดำเอาไปทำเมนูร่อยๆแล้วค่ะ
เพื่อน พอ แค่ พร้อม